ในตอนนี้เราอยู่ที่หอดูสัตว์หนองผักชีนะครับ แต่ว่าปีนี้ดอกหญ้าไม่บาน ปกติจะดอกหญ้าจะบานแบบสวยงาม ไปเดินดู อ๋อ นี่เป็นแบบว่าบรรยากาศ ปกติแถวเนี้ย ดอกหญ้าจะบานขาวไปหมดเนาะ แต่ว่าปีนี้ก็ไม่ โอ้โหเขาเดินเข้าไปดูด้านในกัน มันมีจุดให้เดินเข้าไป อ๋อ มันเป็นช่องทางการเดินศึกษาธรรมชาติกม.33 หนองผักชี นู้น เดินไปศึกษาธรรมชาติ
ยุบยุบอ่ะ
ใช่ มายาลาบปะ
เออนี่ไงยุบแล้ว อืม
ไป
อืม
ไป อุ้ย นี่ เดี๋ยวเราก็ เดินชมธรรมะ
เสียงน้ำในท้องกระเพื่อมเลยปุ่ม
ไม่มีอะไรไงไม่มีอะไรกินไง
โอ้โห ไม่มีอะไรกิน บนรถเต็ม
ไม่มีอะไรกินไม่ได้กินอะไร
ยังไม่ได้กินอะไร
อืม
โอ้
อันนี้เหมือนมาไล่มานาเลยอะ
หาเห็ดหรือเปล่า
เหมือนกำลังไป
โอ้ยาคามันจะบาดขาไหมล่ะเธอ
บาดแล้วเนี่ย
เออ
ดูสมบุกสมบัติ
ยาคา
โอ้โห ขาเป็นแผลแน่นอน
โอ้ย คนบอบบาง
ไม่คือเดินอย่างเงี้ยมันบาดเราไม่รู้ตัวนะ
เดินผ่านอ่ะมัน
ให้มันบาดไปเลย
อาบน้ำแผล
เดี๋ยวร่างกายเขาก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บหาย
ไม่ใช่หยาข้ามนี่หยาไส้อะ
เออ
สมน้ำหน้า
เดินทางศึกษาธรรมชาติ
อุ้ย เออพะนะ
จริงๆทางนี้ก็มาได้นะมาจากตรงไหน
เออทำไมเราไม่มา
มาจากตรงไหนอ่ะ
เรามาจากบ้านไง
อ๋อมาจากตรงนี้
เรามาจากป้าย เรามาจากป้าย
มาจากตรง
มาเดินชม ธรรมะ
จากธรรมชาติ
เออ อยู่บ้านธรรมชาติไม่พอ อยู่บ้านเราธรรมชาติไม่พอ เรามาที่นี่ ธรรมชาติจัดเลยนี่
โอ้เพื่อน
อะไรอ่ะอ๋อหญ้าติด
เพื่อนเพื่อน
มันไม่มีดอกไม้
ฮะ
เพื่อนนะเพื่อนนะเอามาจาก บ้านเหรอ
<laughs> เออ เหมือนทางไปนาเลย เหมือนเรากำลังจะไปดำนา
คือตั้งเป็นหน้านี่แก
ถือปิ่นโตไปดำนาเนี่ย เออ
มันอาจจะแปลกสำหรับคนกรุงเทพ
คน
แต่สำหรับเราแล้ว
มันอาจจะแปลกสำหรับคนกรุงเทพ
คน คนกรุงเทพคนกรุงเทพก็จะแบบอุ๊ยตื่นเต้นจังเลยทีแต่เขาก็แบบ
อืม สำหรับฉัน
<laughs> ฉันเดินไปทุกวัน
แต่สำคัญไปนะแบบนี้
เหมือนเดินตามภูกระดึง
เออ แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบระยะสั้นต้องไปเนี่ย เขาหลวง
โอ้โห
โอ้ยแค่บอกว่าแค่ต้องไปเขาหลวงนี่โอยเลยเหรอ
จำ
ทำไม
นะ
ทำไมไม่ไปล่ะ
ทางมันขึ้นอย่างเดียว
นี่ โอ้ย ไหนอะเขาไปดูอะไรตรงไหนกันนะ
ไม่รู้
โอ้
เห็นกิ่วแม่ตาอะไรไม่รู้
ไหน ตรงตรงตรงไหนคือตรงไหนคือหอส่อง
ไม่รู้
นู้นเหรอ
ลมเย็นอ่ะ
เออขึ้นมาข้างบนนี้เย็นเนาะ เย็นสบายมากเลย เธอก็พูด
นะ
จะมาผูกอูนอนจะผูกอูนอน
แต่ผมรู้นะ
เธอก็ พูดเป็นชาวไร่ชาวสวนเจ้า
แต่ยังว่าทางอีกคือทางไปหน้านี่หว่า
เขาทายคนอื่นเขาทายลงเนี่ยโอ้โหแบบเหมือนอยู่ต่างประเทศมันเองนะเขาทายปุ๊บ ทางไปนาชัด
จะมีง้วนเนี่ยมาปล่อยนี่โอ้ย
ลมมันพัดหญ้าก็สวย
ๆจริงๆอ่ะมันต้องมีดอกหญ้าแต่ว่าปีนี้ไม่ออก โอ้บรรยากาศดีอยู่นะ นี่มาแบบว่าศึกษาธรรมชาติ
อากาศเย็น
เอาใครลงไปตรงนี้นี่
กับอุ๊กไปเรื่อย
โอ้ เขา
เดินดู
แต่ก่อนปีที่แล้วว่าดอกหญ้ามันบานแล้วมันสวยสีขาวนั่นนั่นเลย
ถ้ามันจะสวยมันก็ต้องมี
เนี่ยเห็นไหมมันสวยมากเลยมันสีเขียวแต่ว่าถ้ามีดอกอาจจะสวยกว่านี้
ดอก
คือไหนคือไหนที่ส่องสัตว์เขาอะ หรือว่าตรงนี้ สุดทางตรงนี้เหรอ
900 เมตรมันก็ไม่น่าไกลหรือเปล่า
โลนึงเลยนะ900น่ะ
เนี่ยน่าจะครบเลย
<laughs>
อันนี้น่าจะประมาณโลครึ่งอะ <laughs> เดินมาขารู้สึกขาบอกว่าโลครึ่ง
เพราะ ถ้าส่องสัตว์มันก็ต้องเป็นแบบ อะไรนะบ้านที่แบบทำให้ไปส่อง
นี่
ไม่เขาอาจจะทำเป็นห้างก็ได้นะ
ระบบโดรน
ทำเป็นห้างส่งสัตว์
สวัสดีค่ะ
แมงปอ สมชายเออ <laughs> สมชาย
โอ้ยโอ้ยเดินเข้าไม่ได้ฉันยังนึกเพลงเขาไม่ออกเลยนะ
โตมา โตมากับเพลงนี้เหรอ
ก็แมงปอไงแมงปอเจอแมงปอ
เจอเฟกฉันยังนึกเพลงเขาไม่ออกเลยว่าเราเพลงนี้
อุ้ยแต่แบบไม่เห็นแมงปอนานแล้วนั่น
ไม่ไหว
หลังจากเดินมาระยะหนึ่ง <laughs> โอ้ยทุกคนมันไม่มีทางสิ้นสุดหรอกนี่เขาก็ไปเรื่อยๆนุ่นอุ้ยนุ่น โอ้ นู่นไงมันอยู่ตรงนู้นที่เขามีหลังคา
ใช่เหรอ
<laughs> หลังคานู่นแต่ไม่ต้องไปหรอก มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ
อ๋อเขาไปน่าจะไปส่องสัตว์อยู่ตรงนั้น
เออ นี่ให้ดูบรรยากาศ โอ้สวยมากเขียว ไปเราเดินออกไปที่อื่นอุ้ยแต่ว่าข้างในจะสวยไหมไม่สวยหรอกมั้งไป
อะไร พูดอะไรก็ไม่รู้
<laughs> ไปเดินออกแล้วไปที่ถัดไป
นี่ฝนเขาก็มีอาวุธของเขานะสลับคุณ กินได้อยู่นะ ความครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดหน่อย ว่าทำงานที่แบบว่าอาบน้ำมีคลอรีนนะโอ้ย ขาวมองเห็นแต่ไกลเลย เหยียบปั๊บแบบ
อ๋อนี่เขาบอก
ทางนี้เลย ห้ามเก็บแผ่นไม้
อืม
ไม่อนุญาตให้กางเต็นท์ห้ามส่งเสียง ดัง
โอ้ไม่กล้ามากางหรอกเต็นท์ตรงเนี้ย
มีดอกไม้
บรรยากาศ สบายสบาย
กลางเลยแต่จะเหลือมจากหลาม
<laughs> ตื่นมาอาจจะมา
หก ว้ายอันขึ้นมานอนนอนนั่นนุนทอนใหม่กันสิ
อาจจะเย็นๆ
<laughs> ก็จะแบบว่าเปิดเต็นท์ออกมาเปิดฟึบ <laughs> ยืนจ้อง <laughs> ไม่ได้นะ
กวางอ่ะตีนมันหนักมากเลยนะตอนที่เดินอยู่
ไป
ตื่นเช้าเลย
เดินทางต่อ
พี่ก็ตื่นเช้า
ดอกไม้ไม่ออก
โอ้ง่วงนั่งหัวด้วย
เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับ
ตื่นเช้าแล้วก็